คือเวลากลางคืนถ้าเรากดรีโมทเปิดเนี่ยและในดีไซน์เนี่ยความโฉบเฉี่ยวจะเห็นว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้เวลาเราผ่านรอยต่อถนนคอสะพาน ไม่ว่าการเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่า สวัสดีครับผู้ชมครับพบผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาผู้ชมมารู้จักกับ Toyota ครับ C-HR โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกแหละปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น model year ล่าสุด ซึ่งต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลง หลายๆคนคงจะมองบอกว่า เอ๊ะ เจ้า Toyota C-HR เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไหน หน้าตาเหมือนเดิม จริงๆต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดเรื่องของระบบความปลอดภัย และที่สำคัญคือเรื่องของรุ่น อ่านะพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Toyota C-HR Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องมาชัดๆหน่อยครับ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยหลายๆอย่างมีความเปลี่ยนแปลง เจ้า Toyota C-HR เนี่ยจะเป็นรถที่เน้นเขาเรียกเน้นความโฉบเฉี่ยวในเรื่องของดีไซน์ ตามชื่อที่ออกมาตัวในสไตล์เรียกว่าเป็น crossover สไตล์คูเป้หรือเราจะเรียกว่าเป็นตรงตัวเขาคือ Coupe High Rider C-HR ตรงตัวเลย ตรงนี้เองทำให้ตัวรถเขาเนี่ยจะดูโฉบเฉี่ยวกว่า แต่ความโฉบเฉี่ยวเนี่ยจะมาพร้อมขนาดที่เขาเรียกอาจจะถูกบีบบังคับนิดนึงทำให้รถ Toyota C-HR เนี่ยจะเหมาะตอบโจทย์ผู้โดยสารเนี่ยสองที่นั่งเนี่ยเขาเรียกว่า ถือว่า perfect สุดในด้านหน้า แต่ด้านหลังเนี่ย ด้วยทรงรถเดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้างในอีกทีว่าหลายๆคนจะทวนความจำว่า เจ้า C-HR เนี่ยด้านหลังเนี่ยกว้างนะครับนั่งในสองตำแหน่งเนี่ยสบาย แต่มุมมองผู้โดยสารอาจจะดูแบบบีบหน่อยเพราะหลังคาเขาจะดูสปอร์ตอย่างเราเห็นตรงข้างรถเนี่ยซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยแยก character กันชัดเจน Toyota Corolla Cross ไปในพื้นฐานของสไตล์ครอบครัว แต่สำหรับวัยรุ่นหรือผู้ที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตเนี่ยจะมาชอบทรงของเจ้า Toyota C-HR มากกว่า อันนี้คือความแตกต่างของสองโมเดล ปัจจุบัน Toyota C-HR ใหม่เนี่ยเหลือรุ่นเดียว รุ่นเดียวกับรุ่น ท็อปสุด Premium High Safety เนี่ยสูงสุดเนี่ย ต้องบอกว่าในราคาที่ถูกลงนะ เพราะว่าเดิมทีครับเจ้า Toyota Corolla C-HR ในเมื่อก่อนเนี่ยแบ่งเป็นสี่รุ่นย่อย ตั้งแต่ราคาเรียกเริ่มต้นเริ่มต้นในรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดแปด เนี่ยสองรุ่น แล้วก็ไฮบริดสองรุ่น ตอนนี้ เจ้า Toyota C-HR ไม่มีเครื่องเบนซินแล้ว มีแต่รุ่นไฮบริดเท่านั้น และมีรุ่นเดียว รุ่นท็อปสุด ซึ่งเดิมท็อปสุดขายจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้รุ่นเดียวที่เจ้า Toyota C-HR มีรุ่นท็อปสุดเนี่ยเป็นไฮบริดราคาเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็ถูกลง สองหมื่น ซึ่งเราจะเห็นว่าถูกลง สองหมื่น นะครับ รุ่นเดียวที่จำหน่าย แต่ในความถูกลง สองหมื่น เนี่ย โตโยต้า อัดออปชั่นมากขึ้น อะไรบ้างที่แตกต่างอะไรบ้างที่เพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆไล่กันดู ในระบบความปลอดภัยด้านหน้าเนี่ยหนึ่งตัวเลยครับ เจ้า Active Cruise Control หรือเรดาร์ที่เกาะระยะห่างตามคันหน้า และเป็น Stop and Go ด้วยนะ จากการลองใช้เลยว่า เขาสามารถตามคันหน้ารถคันหน้าเบรกหยุด ถ้าประมาณไม่เกิน สามถึงสี่ วิ จะสามารถออกตัวตามคันหน้าได้เลย แต่ถ้าเกิดเกินระบบก็จะตัดการทำงาน โดยที่จะเบรกค้างเบรกโฮเอาไว้ โดยที่จะเตือนที่หน้าปัดว่า warning เวลารถที่ขยับไปให้เราเนี่ยแตะคันเร่งเบาๆรถก็จะเคลื่อนตัวตามคันหน้าได้ เรียกว่าเป็น Active Cruise Control ที่จัดเต็มมีมาให้ถือว่าใช้งานได้ดีด้วย อ่ะ เรามาดูด้านหน้าครับว่ามีอะไรกันบ้างของเจ้า Toyota C-HR เริ่มกันที่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าจริงๆแล้วเจ้า Toyota C-HR เนี่ยเหมือนเดิม อย่างที่ผมบอกแล้วเหมือนกับใน model year ที่จำหน่ายมา สาม ปีแล้ว ถือว่าให้ความลงตัว ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็น Full แอล อี ดี ครบเซต อันนี้มีมาให้เลย ไม่มีไฟหน้ารุ่นรองแล้ว ไฟหน้ามีตัวเดียวเลย ไฟเลี้ยวเป็น Sequential Light ก็คือวิ่ง อันนี้มาออปชั่นเต็มนะฮะ แล้วก็อ่ะที่ผมบอก Active Radar อยู่ด้านหลังโลโก้ตัวนี้เหมือนกับเขาเรียกเหมือนกับรถหลาย ๆ รุ่น แต่สำหรับเจ้า C-HR นี่คือรุ่นแรกที่ใส่ Active Cruise Control มาให้นะฮะอีกจุดหนึ่งเขาเรียกด้านหน้าที่ผมบอกจะบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่จริงๆอยากให้เปลี่ยนแปลง คือเจ้าไฟไฟสปอตไลท์ยังเป็นฮาโลเจนเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน ฉะนั้นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นจุดไฟจุดเดียวที่ถือว่าภายนอกรถเนี่ยที่ถือว่าเป็นหลอดไส้ธรรมดา ด้านข้างเนี่ยครับจุดที่เปลี่ยนเนี่ยจริงๆจะบอกว่าเป็นในเรื่องของสี สีของกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวตามกับสีหลังคา เพราะว่า Toyota C-HR ใหม่เนี่ยเมื่อก่อนต้องย้อนกลับไปเมื่อก่อนจะมีประมาณ เจ็ด สี มีรุ่นหลังคาดำและรุ่นสีที่ตัวรถเนี่ยเป็นสีหลังคาสีเดียวกับตัวรถด้วย ใน เจ็ด สีเนี่ยปัจจุบันเหลือ ห้า สี ใน ห้า สีเนี่ยจะมีหลังคาเรียกว่าหลังคาคนละสี two-tone เนี่ยทั้งหมดเลย ในเรื่องของออปชันมี blind spot warning มีมาให้ อาร์ ที ซี ซี เอ ก็จะเตือนที่ blind spot เวลาเราถอยหลังแล้วถ้ามีรถเคลื่อนมาด้านข้างเขาจะมีสัญญาณเตือนรถปิดปิดปิดแล้วก็ไฟที่กระจกมองข้างจะกระพริบ นี่คือ อาร์ ที ซี เอ เตือนการถอยรถออกจากซองหรือรถเคลื่อนที่ด้านหลังในขณะที่เราถอยหลังแล้วอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยทำงานดีนะ ใช้งานถือว่าละเอียดเตือนได้ชัดเจนอ้อใต้กระจกเนี่ยเขาจะมีไฟเป็น ambient light เนี่ยคือเวลากลางคืนถ้าเรากดรีโมทเปิดเนี่ยจะมีไฟส่องที่พื้นขึ้นคำว่า C-HR เป็นเป็น welcome light ขึ้นมาอันนี้มีมาให้ ตัวประตูมีชุด keyless มาให้ สามารถคุมประตูทั้งซ้ายและขวาเนี่ย เปิดก็แค่ล้วงมือเข้าไป ล็อกก็จะเปิดเวลาจะล็อกก็กดสัมผัสเนี่ยเรียกว่าสัมผัสดีกว่า ตรงมือเปิดประตูเนี่ยทั้งซ้ายและขวา แต่ประตูหลังเนี่ย ไม่ได้ เพราะประตูหลังเนี่ย ตัวมือเปิดอยู่ด้านบนเนี่ยจะไม่มีตัว keyless ให้คุมได้ จะคุมได้สามตำแหน่งคือประตูหน้าซ้ายขวาและ ฝาท้ายเป็นตัวคุมล็อกทั้งคันได้ สาม จุดนะฮะใน keyless นี้ เรื่องของล้อแม็กหลายๆคนอาจจะบอกว่าล้อแม็กลายใหม่ไหมเหมือนเดิม ยางก็จะเป็น สองหนึ่งห้า ซีรีส์ ขอบ หกสิบ ขอบ สิบเจ็ดต้องบอกว่าซีรีส์ หกสิบ สองหนึ่งห้า ถือว่าให้ความนุ่มนวลได้ดี ยางก็หน้ากว้างพอประมาณออฟเซ็ตที่ออกมาก็ถือว่า โอเคระดับนึงนะ ถ้าผมมองในมองมุมด้านข้างเรามองมาจากด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยล้อไม่หุบ รวมถึงการให้คะแนน A-meter เนี่ยถ้าเราบอกว่าเจ้า Toyota C-HR เนี่ย เป็นยังไงบ้างในคะแนน A-meter ภายนอกบวกกับระบบออปชันที่มีให้เนี่ยจริงๆขาดแต่กล้อง Around View เพราะว่ามีแค่กล้องถอยหลัง ไม่มี Around View ถ้ามี Around View นะเขาจะเรียกว่าทำคะแนนได้เต็มเลยทั้งเรื่องดีไซน์ทั้งเรื่องของออปชันในราคาขนาดนี้ แต่ต้องบอกว่าราคานี้ก็โอเคครับให้ A-meter ใน ผมให้ เก้าจุดห้าสำหรับเจ้า Toyota C-HR คันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกนิดนึงครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมสำหรับเจ้า C-HR ครับ สำหรับด้านหลังครับต้องบอกว่าจริงดีไซน์ของเจ้า Toyota C-HR เนี่ย เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเพราะครั้งนี้อย่างที่เราบอกคือไม่ได้ minor change แต่เป็นเขาเรียกเป็นเวอร์ชันสาม ในการเปลี่ยนแปลงในการสร้างจุดยืนกับการจำหน่ายที่ต้องบอกแล้วว่ามีรุ่นเดียวจำหน่ายรุ่นเดียวในรุ่นท็อปสุดเลย ฉะนั้นออปชันมาเต็ม ในครั้งก่อนเนี่ยไฟท้ายยังมี สอง แบบมีไฟท้ายธรรมดากับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี คราวนี้ ตัวท็อปสุดครับไฟท้ายเดียวในรุ่นไฮบริดไฟท้ายที่เป็น Full แอล อี ดี ไฟหรี่เนี่ยจะเห็นว่าเป็น tube เป็นเป็น tube นำแสงเนี่ยสวยต้องบอกงั้นเลยเป็น แอล อี ดี tube นำแสงสวยเลยชุดนี้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ไฟถอยนะไฟเบรกที่เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด แต่ความโฉบเฉี่ยวนะครับเราเห็นเลย roof spoiler ด้านบนเนี่ยเขามีมาให้ มีให้จากโรงงานเลย ชิ้นใหญ่ ต่อเนื่องจากหลังคามา ไฟเบรกดวงที่ สาม ติดอยู่ในนี้ และเจ้า roof spoiler เนี่ยจริงๆเราต้องมองว่าเขามีการเล่นนะครับ จะเห็นว่ามันมีช่องเนี่ยครับสามช่องเนี่ยเพราะอะไรเจ้า roof spoiler เนี่ยจะช่วยสร้างเขาเรียกสร้างแรงกดของลม แล้วก็ช่วยนำลมที่มายังกระจกหลังเนี่ยเพื่อให้กระจกหลังเวลาเราวิ่งเนี่ยมันเกิดฝุ่นละอองที่เกาะหรือจะเป็นไอน้ำที่เกาะเวลายามฝนตกเนี่ยน้อยลง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเจ้าปัดน้ำฝนหลังให้ไล่ฝ้ากระจกหลังมาครบออปชั่นและในดีไซน์เนี่ยความโฉบเฉี่ยวจะเห็นว่าเขามีเจ้า ducktail หรือตูดเป็ดเนี่ยเล็กๆนะครับสีเดียวตัวรถเนี่ย เสริมมาให้ด้วย ด้านล่างกันชนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทรงที่ถือว่าสปอร์ตนะเป็นสไตล์ two-tone ตัดดำกับสีเดียวกับตัวรถเว้าแถบทับทิมเขาเรียกเหมือนไฟเบรกดวงที่สามแต่จริงๆไม่ใช่เป็นทับทิมสะท้อนแสงเพราะไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเท่านั้นนี่คือไฟเบรกดวงที่สามในสไตล์สปอร์ตแต่ ต้องบอกว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเหลือเนี่ยแหละครับ เจ้าไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยกับไฟสองป้ายที่ยังเป็นหลอดไส้ธรรมดา อีกนิดนึงอ่ะเกิดจะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะตีนิดนึงละกัน เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณจะได้ออปชันที่เต็มสำหรับระบบความปลอดภัยคือมีเรดาร์มีเซ็นเซอร์ไม่ใช่เรดาร์เซ็นเซอร์เนี่ยกะระยะ สี่ จุดด้านหลัง ข้างหน้าก็ สี่ จุด ซึ่งถือว่าเวลารถเคลื่อนที่เข้าใกล้เนี่ยเขาจะเตือน ให้ความชัดเจนบอกความปลอดภัยได้ดี เตือนทำงานไว กล้องเข้าเกียร์ถอยหลังจะมีเจ้ากล้องมองหลังให้ทำงานให้ภาพที่คมถือว่าใช้ได้เลยแหละ แต่ว่า ขาดครับขาดนิดเดียว ถ้ามีเจ้าระบบกล้องอาราวิวเนี่ยก็น่าจะเรียกว่าจัดเต็มในเรื่องของออปชันที่มีนะ ในด้านหลังเนี่ย ไหนๆพูดถึงความกว้างผมลองเปิดให้ดู ความกว้างของห้องสัมภาระหลังเนี่ยจริงๆกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้นะสักประมาณ หนึ่งใบ เพราะว่าถ้าพอมันสูงขึ้นมาเนี่ยพื้นหลังเนี่ยมันจะกดลงไปนิดนึง เจ้า tail ของประตูหลังเนี่ยไอตัวคานด้านท้ายเนี่ยมันสูงขึ้นมานิดนึงฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาวางกระเป๋าลงไปเนี่ยมันวางใบใหญ่ได้ แต่ถ้าใบไซส์กลางเนี่ยสองใบได้สบายๆแต่ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยน่าจะใบเดียวเพราะว่าถ้าใบที่สองมันจะเริ่มสูงขึ้นมาแล้ว เวลาปิดมาฝาท้ายที่ลงมาเจ้าแผ่นบังแดดที่ลงมาเนี่ย มันน่าจะเขาเรียกเบียดบังพื้นที่พอสมควร แต่ก็เพื่อแยกเวลาปิดนะครับมันก็จะแยกอ้อไหนปิดแล้ว หลายท่านก็บอกกันคืองงกันว่ามุมเปิดจะแปลก เจ้ามุมเปิดของมือดึงเนี่ย ปกติเราจะคุ้นเคยกับการเอามือดึงนี้ แต่ C H R ไม่เหมือนใครครับ ต้องหงายมือแล้วดึง ดึงแล้วทิ้ง ซึ่งมัน มันก็ได้นะ แต่มันอาจจะไม่คุ้นเคย นี่คือภายนอกของเจ้า Toyota C-HR Model สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เราจะไปดูภายในไปลองขับที่ว่าระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เป็นยังไงบ้างกับระบบที่เรียกว่าเตือนการชนด้านหน้า ระบบ Active Cruise Control ถือว่า ให้ออปชันเยอะขึ้นในราคาที่ถูกลงครับ ไป
เราอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Toyota C-HR Model สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าความเปลี่ยนแปลงภายในของห้องโดยสารเนี่ย ผมว่าน่าจะไม่ได้มีdetail อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ถึงการ minor change ยังถือว่าเป็นเป็นที่ผมใช้คำมาครับว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ สาม เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆแต่ครั้งนี้อย่างที่บอกจุดเปลี่ยนแปลงใหญ่ก็คือ โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำหน่ายเจ้า C-HR เนี่ยจาก สี่ รุ่นที่มีรุ่นเบนซินกับรุ่นไฮบริดแยกเป็นรุ่นย่อยรุ่นถูกรุ่นท็อปอ่ะสองตัวเนี่ยตอนนี้เหลือรุ่นท็อป ใน รุ่นไฮบริดรุ่นเดียวและมีเครื่องเดียวคือไฮบริดเลยไม่มีเครื่องเบนซินล้วนละ หนึ่งจุดแปด ไม่มีละเหลือไฮบริดล้วน แล้วเป็นไฮบริดรุ่นท็อปออปชั่นเต็ม ออปชั่นสิ่งแรกคือถ้าเรามองที่พวงมาลัยเนี่ยครับที่เป็นสไตล์สปอร์ตสามก้านเนี่ย ทรงธรรมดาไม่เป็น D shape อันนี้ถือว่าแต่มันเขาเรียกขนาดวงเนี่ยมันกระทัดรัด ก็จับถนัดกระชับมือนะการเดินด้ายเย็บเนี่ยถือว่าละเอียดมีอะไรมีตัดที่เป็นลาย piano black เนี่ย ในแถบด้านล่าง ปุ่ม multifunction มี option ให้ครบ ข้างซ้ายคุมเรื่องวิทยุเรื่องโทรศัพท์รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้มีบลูทูธให้นะฮะด้านขวา คุมเรื่องหน้าปัดจอกลาง ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้วอ่ะตัวกลางเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าปัดนะครับ ที เอฟ ที เนี่ยบอกมี G monitor บอกแรง G ในมุมต่างๆนะเลื่อนมาบอกค่า การใช้งานอัตราสิ้นเปลืองถือว่าประหยัดนะ ผมวิ่งอยู่เนี่ย สิบ กิโลลิตรนะใน consumption ที่จับได้ สิ่งนี้เพิ่มมามีเจ้า lane keep นะฮะมี lane keep มาให้ ก็ถือว่าใช้งานโอเค ใน lane keep วันนี้กะระยะได้ดีระดับหนึ่งนะครับ อ่ะมาในช่วงลองขับกันบ้าง อย่างที่ทราบดีครับว่าเจ้า Toyota C-HR เนี่ยมาพร้อมเทคโนโลยีเครื่องยนต์ไฮบริดของ Toyota ที่ถือว่าเป็นไฮบริดอ่า generation ที่สี่นะต้องบอกงี้เพราะว่า เรื่องของเทคโนโลยีความทันสมัยเนี่ยผมไม่ต้องพูดกันมาก เพราะว่า พื้นฐานของเจ้า Toyota เนี่ยใช้เรียกว่าใช้เครื่องตัวนี้ในหลาย ๆ โมเดล เครื่องยนต์ไฮบริดขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเนี่ยพร้อมชุดมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยใช้ในโมเดลทั้งไม่ว่าจะเป็นเจ้า C-HR เนี่ยเราบอกว่าในบ้านเราถ้านับไล่ไล่ลำดับเนี่ย C-HR มากับเครื่องตระกูลนี้ก่อน แล้วก็ตามมาด้วยเจ้า Toyota Corolla แล้วก็มาจนถึง Toyota Corolla Cross เขาเรียกว่า ครบ ครบ ครบทั้งซีรีส์เลย <laughs> เครื่องตัวเดียวนะครับ คือฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากในเรื่องของพละกำลัง แต่สิ่งที่ต่างคือในเรื่องของการ set up เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าโตโยต้าในยุคใหม่เนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีการออกแบบ ตัวถังการออกแบบช่วงล่างการ set up ใหม่ที่เรียกว่า ที เอ็น จี เอ ที่ถือว่าเป็นเรียกเป็นความเปลี่ยนของโตโยต้าทำให้รถโตโยต้าเนี่ยต้องยอมรับรถโตโยต้ารุ่นใหม่หลายๆรุ่นเนี่ยขับสนุกขึ้น นั่นคือสิ่งสำคัญเลย ขับสนุกขึ้น เกียร์อัตโนมัติที่เป็น ซี วี ที หรือที่โตโยต้าเรียกว่า อี ซี วี ที เนี่ยก็ถือว่าเน้นจริงจะบอกว่าเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลในการตอบสนอง ที่ดีนะฮะ แต่จุดเด่นของเจ้า C-HR เนี่ยน่าจะไม่ใช่ในเรื่องของเครื่องอ่าในเรื่องของความแรงที่เรียกว่าอ่าบูตราสอะไรมากนัก ตอนบอกว่ามีพอให้ใช้แต่ไม่ได้เด่นในตรงนั้น แต่ความเด่นก็คือหนึ่งเรื่องความประหยัด ความประหยัดที่ผมบอกครับว่าผมลองใช้งานทั้งในเมืองตลอดเนี่ยที่วิ่งมารถติดบ้างไม่ติดบ้างเนี่ย ตัวเลข consumption ก็อยู่ประมาณประมาณแต่แต่ยี่สิบกิโลลิตรซึ่งถือว่าประหยัดนะ เครื่องพันแปดคุณสามารถได้ ในรถที่มีน้ำหนักรูปทรงในสไตล์ที่เรียกว่า crossover หรือเรียกว่า เอส ยู วี B segment เนี่ย คุณสามารถให้ความประหยัดได้ในระดับรถ eco car ซึ่งถือว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจุดเด่นในเรื่องความประหยัดเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเป็น point หลักเลยเรื่องความประหยัด ความ smooth ของช่วงล่างเขาเรียกว่าสไตล์ช่วงล่างถูก set up มาในสไตล์เรียกสปอร์ตนิดๆนะฮะต้องบอกงั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยทำให้เวลาเราผ่านรอยต่อถนนคอสะพาน ไม่ว่าการเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเออความแน่น ความอ่าเขาเรียกคล่องตัว ความสนุกในการขับขี่เนี่ยเรื่องของช่วงล่างเนี่ย point หลักเลยต้องบอกงั้นนะซึ่งถ้าเราให้คะแนนในมาตรา A meter เนี่ย ภายในห้องโดยสารของ Toyota C-HR เนี่ยผมก็ให้อยู่แล้วในระดับประมาณต้องบอกในคลาส เดียวกันในกลุ่มราคาเดียวกันเนี่ยผมให้มาตราผมให้เก้านะ แต่ในเรื่องของเครื่องเนี่ย ผมให้ เก้าจุดห้า เพราะในเรื่องความประหยัดทำได้ดี แต่เรื่องของอัตราเร่งอาจจะยังไม่ได้ ไม่ ยังไม่ได้ถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งในเรื่องนี้นะ ถ้าคุณอยากจะมองในเรื่องของเครื่องยนต์เบนซินอาจจะต้องมองข้ามกลับไปที่ Toyota Corolla Cross เพราะมีรุ่นเบนซินธรรมดา แต่สำหรับเจ้า Toyota C-HR คันนี้มีแต่รุ่นไฮบริดรุ่นท็อปรุ่นเดียวกับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เนี่ยครับ ในการทดสอบวันนี้ เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากครับชอบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนครับ เวลามีคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เราจะมาพบกันทุกวันจันทร์นะครับแต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากสุดท้ายครับ แอปดีๆ แอป Car Buddy วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ